โ oh, uh, Where are you going? I'm going to Vietnam today. h เขาจะไปเวียนามครับเข g ไปเว My friend, My f e n d า Hello, Hello. Hello. Uh, What's your name? My name so, is. ซาเลสซาเลสซาเลส Where you go? Uh, where are you going? I'm going to Vietnam today. Oh, he's เขา n g ไปเว e t n นามครับเว My name is Johnny Johnny Police Thailand Komodo m Police Thailand uh huh. I g o i n to u Bon r a e c h a t h uh, a n i Where Where are you Where you come from From Where do I come from uh, You You uh, Where are you uh, Where are you uh, Where where are you from uh, I'm from England. England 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 uh, England uh, Beautiful England Beautiful Beautiful อายุ23 23 23อายุเอฟส์เอ่อชาวเวียดุบุบอนราชธานีบุบอนสวยงาม beautiful beautiful amazing Thailand อุบลราชธานี amazing Thailand mountain beautiful อ่อ ลิเวอร์มูนบิวตี้ฟูลอบอนส์ดินอ่าดิแนองสมัยสมัยอ่าเรแลนของสมัยกลังกำลังอกเานมูนี่เฟโอ้โอไทกเาสปูน่เฟซเี่เขาเนี่่าป็มเขาเน่เฟี่เขามี่าเ่เเขานีี่เ่ ไอ้ไอ okay. ้บอกบอกบอกน้องคนนี้ว่ามีโอกาสไปเที่ยมีมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดชนเด้อมันสวยงามบอกกันนะเว้แว้อ่าเว้เวียดีกุยเวียดีกุยเวียดีกุย I'm going to Vietnam Vietnam yeah um, why is he famous what is y e famous um, he is a uh, TV show uh, mm hmm. and really he s from really? police uh. sorry police police yes he help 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 people every people need with you with uh ทุกคนต้องช่วยกันอยู่ดีๆเอ Uh, language language อ uh ีสานเนอะมีโอกาสไปเที่ยวอุบลบ้านใดอุบลบราชธานีสวยงามนะ mm. เป็นเมืองแห่ง uh, มีภูเขา,ามีแม่น้ำไงไปเที่ยว uh ตรงหน้าไอ้แ uh, ป <laughs> ๊ะไอ้แป๊ะโอ้ยกูละอุกังเหลืองเลย ตอนเรียนกูก็โมเรียนเก่งๆแน่ภาษาอังกฤษน่ออสีวนเขาไปเที่ยวอุบลนะนะเขาบอกว่าเป็นสวยดีเออมี่ามี่ามาินทยี่ที่ living in ก l uh <c oughs> s province d a y g ่าจะด้วยออ้โฟโต้โฟโต้โฟโต้ยูแฮฟเฟซบุ๊ก่าเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กแอดเฟซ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 เขาสะเป็นตรวอีกเด้ o อ i c e <Yes. S 1> uh, I p o อ i c e Yes ่อเรนเกสด I can't do the I I can't do it in Thailand เอมีมีภาษาไทยปะ I can No No Thailand น uh. ะ no. Uh, no Thailand oh, th No ทำไงนทีนเตจังไรดีน a ี่แล้ว Oh I add I add อ uh, ่าดูโปรไฟล์โปรไฟล์ยูโปรไฟล์ไหนโปรไฟล์ยูโปรไฟล์ยูโปรไฟล์โอ้คือผู้งามแนนี่เนาะ โอ้สุดยอดอลิสี่้นว่าอลิ้นมาคิ้นมาคี่อมาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเซต top ภาพถ่าโตโตยก่อนแอดเฟสอ่ะขอบคุณหลายด้หน้องพี่น้องนะนี่ครับมิตรภาพมิตรภาพไร้พรมแดนนะฮะอ่าเฟรนชิพยอนฟอนเทียญพูดนะบุ้ย <c ười> ขากลายบอกค่อยเสียงอะอ่า กำลังสิ่กับอุบนหลรจากท่านี้ครับพี่น้องมาพอผู้สาวงามจากประเทีอนังกฤษก็เล่นนั่งจีบิ่นนะครับเนาะนั่งคุยกับเพลินเพลินผู้าวงามหนึ่ง Where you city in England Stay in England c s t a y in England London London I like I like football Chelsea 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 จุ๊บๆคุยเพิ่นต่อครับพี่น้องโอเคครับ บอกแล้วเมื่อยมือเมื่อยมือ <laughs> บ๊ายบาย